ก็กราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยนะที่ผมเองนะต้นกล้าคูจีเอสวันนี้ผมทำการมาเล่นเกม Poison Life ของนะ ซึ่งเป็นแบบที่เก่าแล้วล่ะแต่ผมก็จะมาเล่นเล่นในวันนี้ผมนะทุกคนนะก็อาจจะสังเกตได้ว่าทำไมวันนี้ผมถึงเสียงแปลกๆนะวันนี้ผมป่วยโอเค อ๋ออืมโคตรคิดโคตรคิดถึงเลยสมัยเก่าเนี่ยโหดูดิ โห ดูดิ เอาดิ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 ดีตำรวจก็ปล่อยอย่างนี้เกิดแบบนี้ก็เลยไปดีครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ ตายได้ไงอ่ะที่นี่ผมตายได้ไงคนดูผมงงว่ะไอ้ผู้คุมที่อยู่ในนั้นน่ะถ้าแน่จริงก็เปิดประตูมาดิ สงสัยน่าจะน่าจะชุลมุนมาจากไอ้ตัวคนนั้นอยู่โอเคภารกิจในวันนี้ซึ่งภารกิจในวันนี้ผมบอกเลยว่าภารกิจที่อันที่เดียวคือผมจะทำการหนีออกจากที่นี่ให้ได้นะ มาช็อตกูหานี่คืออาหารมื้อเย็นที่วันนี้อ่ะอันนี้อะไรอ่ะขี้เหรออันนี้เต้าหู้กระป๋องนะนมไอ้คือผู้หญิงคนเนี้ย ขอนั่งเลยนะเฮ้ย เธอคนน่ารักเลยอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรของคุณเธอเนี่ยเมื่อกี้นี้มันเขียนมันเหยียบอาหารด้วยคนดูโอ้โหไอ้ ที่สมควรได้เลยที่โดนจับเข้าคุกข้อหาข้อหาทำตัวอย่างนี้แหละรอยผมต้องการออกจากคุกที่นี่อย่างด่วนเลย กามอมอเนี่ย อ่ะปืนหายปืนหายคนดูเอ๊ะกามอ ไอ้เบคอนนั่นละ เว้ย จับเหรอเฮ้ยขี้แก่เหรอ เฮ้ย ยิงกูทำไมอะไรอ่ะ ไอ้ห่าเห็นกูเห็นกูมีโดนนี้นะนี่คือมึงอิจฉาเนาะของจริงของจริงไม่สิต้องเรียกว่าของแท้ของแท้
แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่านะ
เรามาดูซิว่าตำรวจคนนั้นเขาจะทำอะไรกันคนนะ แล้วก็ตายคนนะเอ้ยเก้ามมเอาเก้ามมมาเก้ามมมันยิงแม่งง่ายดีอะ ไอ้เหี้ยขอรู้เลย เนี่ย ไอ้คนนี้มันเป็นอะไรของมันวะ ไม่ต้องแหกคุกแล้วมายิงตำรวจนี่แหละเดี๋ยวกูยิงพวกมึงนะไอ้คนนั้นไอ้ไอ้คนไอ้คนคนนั้นอ่ะไอ้คนคนที่อยู่ในข้างในยิงมึงให้เลยเว้ยเนี่ยไอ้ห่าช่วยแล้วไม่ช่วยมาทรมานพวกกูอีกเป็นอะไรของมึงวะ เห็นเห็นเห็นชอบโดนพวกกูโดนทรมานเหรอเดี๋ยวกูจะทำให้มึงทรมานมั่งไอ้ ตาย โหหน่วยสวัสด หน่วยสวัสดคิดว่าเท่เหรอหน่วยสวัสดอ่ะเอ้ยเอ้ยมาเด็กมาเด็กมาเด็กกูมีเก้ามองมึงอ่ะมีใช่อ่ะ แตกเลย โอเคปลดปล่อยแล้ว ว่าไงพวกไอ้ตำรวจทั้งหลายผมไม่ได้ทำอะไรผิด
You're the last one. Complete the mission.
ไอ้สาวคนนั้นล่ะ เกือบเกือบเกือบเนี่ย นั่งตรงนี้ดีกว่าดูทรงสาวคนนี้น่าจะแซ่บด้วย ใครไปยิงอะไรใครมันยิงทำไมผมโดน damage เลยผมโดน damage เฉยเลยไอ้สาวคนนั้นปะ น่ารักอ่ะ โอ้ยทำไมผมโดน damage วะ ตำรวจไม่มาอย่างนี้ก็ใส่โจรเลยสิครับรออะไรไปละ ดู ตอนนี้ ตอนนี้เป็นช่วงโอกาสที่ผมสามารถจะรอดได้นะ ไปไป นะ นะ เอาว่าทางจะสะดวกนะ ตำรวจเหรอ อ๋อ อ๋อเรียกว่านักโทษที่แหกคุกมาแล้ว ตำรวจ ไปแล้วไปแล้ว ดูเขาจะทำการรอดจากที่นี่ ได้แต่ไอ้สัสไอ้กูบ้าๆเลยนี่ โอเคถึงรังโจรที่แล้วคนดู โอ้โหเดินมานานมากคนดูเก็บลูกซอง
Shotgun.
เก็บ เอ เค มาดิ ก็มาดิครับเอาละไอ้พวกตำรวจเตรียมตัวได้เลยเพราะครั้งนี้จะถึงเวลาทำการไปแกงอะไรไปแกงแบงแก๊งมึง ไอ้พวกตำรวจถึงฐานตำรวจเรียบร้อยแล้วเอ้ยตำรวจคนนั้นอะตำรวจเพื่อนเราอะ ตำรวจตำรวจ เอ้ยเพื่อนไปเลยไปเลยก็ไปเลยถือเวลาไปอย่างหล่อเท่แล้วถึงเวลาทำการรีจนเราคอกองแกงไอ้พวกตำรวจ อ่าก็บุกไปอย่างหล่อเท่เลยแล้วกัน กัดดิตายดิ เฮ้ย ตายดิ แตกสอง ตายได้ไอ้พวกตำรวจเอาคนจะยิง ตายดิทุกคน ยิงทำไมฮะยิงทำไม
Shotgun.
เฮ้ยจุดซองนี่ไงเออลูกซองไปดิ มาดิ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 ไปดิ วิ่งกูทำอะไร